สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในปักษ์แรกในเดือนกันยายนนี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นในเรื่องของการงานการเงินและความรักนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ในปักษ์แรกนี้คุณได้ไพ่เทพพระพฤหัสคุณได้ไพ่กุมารทองและได้ไพ่พระกฤษณะแสดงให้เห็นว่าในช่วงนี้การงานของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะได้ศึกษาทักษะหรือเรียนรู้เข้าคอร์สเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการงานของคุณช่วงนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับแต่บางช่วงบางราวเนี่ยอาจจะต้องดูแลในเรื่องของบริวารลูกน้องเอาไว้บ้างนะครับเพราะบางทีนั้นการงานของคุณนั้นอาจจะไม่ค่อยจริงจังเพราะบริวารและลูกน้องได้ในช่วงนี้แต่คุณก็ยังสามารถที่จะรับมือหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสามารถของคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้รับความเชื่อถือจากคนภายนอกคู่ค้าผู้บังคับบัญชาเจ้านายแม้กระทั่งลูกน้องก็มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนอุ้มชูและได้รับการยอมรับจากสังคมได้เป็นอย่างดีการงานของคุณช่วงนี้คุณยังสามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆแต่อาจจะมีบางช่วงที่คุณนั้นอาจจะต้องแบกรับภาระที่หนักอยู่พอสมควรแต่ตัวคุณนั้นจะมีความสามารถด้วยตัวของตัวคุณเองและจะสามารถฝ่าฟันทำให้งานของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงในช่วงปักแรกนี้ไปได้อย่างดีอย่างแน่นอนครับในเรื่องของการเงินนั้นชาวลัคนาราศีกันย์คุณได้พระลุนเทพบุตรคุณได้รจนากับสังทองและได้พระขันธกุมารการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ในปักแรกนี้จึงบอกได้ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินทองในลู่ทางใหม่ๆการเงินของคุณนั้นคุณอาจจะได้โชคลาภจากถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะมีรายได้จากทางนั้นนั่นเองนะครับอีกเรื่องนึงที่ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะไปเปิดธุรกิจใหม่ๆเปิดอาชีพการงานใหม่ๆที่มีการที่ลงทุนไปแล้วทำไปแล้วซึ่งคุณนั้นก็จะสามารถได้โชคลาภการเงินกับสิ่งที่คุณนั้นได้ลงมือทำได้เป็นอย่างดีต้องบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างทองได้จากตัวคุณเองสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณตั้งใจและสิ่งที่คุณลงมือทำการเงินในช่วงปักแรกนี้ก็จะเข้ามาหาคุณได้อย่างไม่ยากเย็นแต่สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์บางคนนั้นอาจจะต้องเสียเงินไปกับการแต่งเติมเสริมความสวยความหล่อให้กับตัวเองบางคนนั้นอาจจะศัลยกรรมเพื่อสร้างบุคลิกภาพให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีเพื่ออาจจะใช้ในการทำงานต่อยอดที่จะได้เงินได้ทองทำให้บุคลิกภาพของตัวเองนั้นมีความมั่นใจหรือสวยเด่นหล่อทำให้มีโอกาสทางด้านการงานการเงินมากยิ่งขึ้นซึ่งจะเป็นการต่อยอดได้เป็นอย่างดีและคุณจะได้เงินคืนมาจากสิ่งนั้นนั่นเองนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ในปักแรกในเดือนกันยายนนี้คุณได้ไพ่พระโคนนทิคุณได้ไพ่พระทักษะและได้ไพ่หนุมานสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ที่ยังโสดอยู่ ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาสักเล็กน้อยนะครับอาจจะโดนหลอกลวงได้อาจจะโดนคนที่ไม่จริงจังกับคุณได้อยู่เหมือนกันนะครับช่วงนี้คุณอาจจะต้องอยู่กับตัวเองมากสักนิดนึงหรือให้เวลากับตัวเองมากสักนิดนึงอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรือโฟกัสกับคู่รักคู่ครองมากนักและก็ถ้าหากมีใครแนะนำมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำคุณอาจจะต้องคอยดูดีๆว่าเข้ากับตัวคุณได้ไหมไลฟ์สไตล์ตรงกันไหมเพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณอาจจะเลือกคนผิดในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ได้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ที่มีคนรักหรือคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันมากนะเพราะคุณอาจจะต้องแบกรับภาระคนในครอบครัวหรืออยากจะสร้างฐานะให้คนในครอบครัวนั้นให้มีความเป็นปึกแผ่นมีความมั่นคงอาจจะต้องทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้กับครอบครัวแต่เชื่อว่าคนในครอบครัวของคุณนั้นเห็นในสิ่งที่คุณทำและเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำต่อให้ไม่มีเวลาให้เขาก็ยังเชิดชูและนับถือในตัวคุณอยู่เสมอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าประมาทไปเพราะชาวลัคนาราศีกันย์บางคนนั้นอาจจะทำงานวุ่นไม่มีเวลาให้จนอาจสร้างความเข้าใจผิดให้คนรักหรือคู่ครองได้หรืออาจจะมีคนใส่ร้ายหรือกล่าวร้ายให้กับคุณในเชิงเสียหายได้เช่นเดียวกันดังนั้นมีอะไรก็อยากให้พูดคุยเปิดอกพูดจาแสดงความเชื่อถือจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์กับความรักของคู่ครองนั้นสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคและราบรื่นมีความรักที่ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไปได้อย่างแน่นอนและนี่ก็คือดวงชะตาในช่วงจังหวะปักแรกในเดือนกันยายนนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ